สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้ดิฉันนำหลักสิบล่างระยะยาวใหม่มาฝากกับเพื่อนๆนะคะ โดยต้องชี้แจงก่อนว่าหลักสิบล่างและหลักหน่วยล่างระยะยาวเก่า ตั้งแต่ที่ดิฉันลงมายังไม่เคยผิดมาผิด งวดที่ผ่านมานี้ก็คืองวดวันที่หนึ่งกันยายนที่ออกเก้าหนึ่งนะคะ คือหลุดพร้อมกันเลย ดังนั้น หลุดเพียงแค่หนึ่งงวด ถ้าท่านไหนประสงค์ที่จะนำสูตรเก่าไปคำนวณต่อก็คำนวณได้ เพราะว่าการ present ในคลิปวิดีโอต้องการที่จะแสดงสื่อให้เห็นว่าในงวดล่าสุดสถิติยังคงเดิน ดังนั้นดิฉันจึงปรับเปลี่ยนสูตรใหม่มาให้มาฝาก นะคะ แนวทางเป็นเพื่อการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ดังนั้นโปรดมีสติและวิจารณญาณในการรับชม เป็นเพียงแค่สมการ ในการ คำนวณทางด้านของสถิติ โดยใช้อดีตเป็นตัวเกณฑ์ในการคำนวณ สูตรนี้ใช้หลักร้อยคูณเก้าบวกหลักสิบล่างคูณแปดบวกหลักหน่วยล่างบวกหนึ่งคงที่เท่ากับ x บวกสี่บวกหนึ่ง คนไหนว่างบวกคูณไปพร้อมกัน เผื่อว่าดิฉันคูณบวกผิด คุณก็จะได้ปรับเปลี่ยนในส่วนของคุณได้ทันที นะคะอ่ะแล้วก็คอมเมนต์แจ้งเตือนด้วย หลักร้อยคูณเก้า ห้า เก้า สี่สิบห้า พักไว้ บวกหลักสิบล่างคูณแปด สี่ แปด สามสิบสอง บวกหลักหน่วยล่างก็คือ อ่ะขออภัยนะคะ หลักสิบล่างคูณแปดนะ สี่ แปด สามสิบสอง บวกหลักหน่วยล่างเลขเจ็ดและบวกหนึ่งคงที่ ดังนั้นนำเฉพาะหลักหน่วยรวมกัน ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ บวกหนึ่งเป็นสิบห้า ใส่ห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ ใส่ศูนย์ได้ศูนย์บวกสองได้สองดังนี้ ถัดมาออก สี่ หนึ่ง หนึ่ง และเก้า สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง และเก้า สอง อันนี้เป็นสูตรคำนวณของหลักสิบล่าง แต่ว่ามาแถมในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างด้วยนะคะ ต่อมาหลักร้อยคูณเก้า สี่ เก้า สี่ เก้า สาม หก บวกกับหลักสิบล่างคูณแปดนะคะ เก้า แปด เจ็ด สอง บวกตำแหน่งของหลักหน่วยล่างเลขสอง บวกหนึ่งคงที่ หก นะคะ นำแต่หลักหน่วยรวมกัน หก บวกสอง ได้แปด แปด บวกสอง ได้สิบ สิบ บวกหนึ่ง เป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่ง หนึ่ง บวกสี่ ได้ห้า ห้า บวกหนึ่ง ได้หก และหก บวกสอง ก็ได้แปด ดังนี้นะคะ ออก สี่ หนึ่ง เจ็ด และแปด ศูนย์ ในงวดต่อมา อันนี้ก็เลขแปด มาตำแหน่งของหลักสิบล่างของงวดถัดมานะคะท่านผู้ชม ต่อไปตำแหน่งของหลักร้อยคูณเก้า สี่ เก้า สาม สี่เก้าสามหก บวกหลักสิบล่างคูณแปดนะคะ แปด แปด สี่สิบเก้า บวกกับหลักหน่วยล่างเลขศูนย์บวกหนึ่งคงที่ใส่ไว้ให้เป็นกรณีที่เข้าใจ หกบวกเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบหกใส่หก หกบวกสี่ได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสอง ก็ได้สาม ขอประทานอภัยทบทวนใหม่อีกครั้ง หลักร้อยคูณสี่ สี่เก้าสามหก บวกกับหลักสิบล่างนะคะ แปด แปด หกสิบสี่นะคะ แปด แปด ไม่ใช่สี่สิบเก้าเห็นไหม ขอขอไม่เปลี่ยนคลิปวิดีโอนะคะ เพราะว่าเราก็แก้ไขไปพร้อมกัน หกบวกสี่ได้สิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสองได้แปดนะคะ ผลลัพธ์ออกอ่า หก ห้า สอง และห้า ห้า ในงวดถัดมา อันนี้ก็คือมาเปิ้ลเนาะ ต่อไป ตำแหน่งของหลักร้อยคูณเก้านะคะ เก้าหกห้าสี่ บวกกับหลักสิบล่างคูณแปดนะคะ ห้าแปดสี่สิบ บวกหลักหน่วยล่างนะคะ ก็คือเลขห้า แล้วก็บวกหนึ่งคงที่ ใช้เฉพาะหลักหน่วยรวมกัน สี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ ใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า และห้าบวกสองได้เจ็ด ดังต่อไปนี้ค่ะ ต่อมารัฐบาลไทยออกอะไร แปดเจ็ดสาม และเจ็ดสาม แปดเจ็ดสาม และเจ็ดสาม เลขเจ็ดมาในตำแหน่งของหลักสิบล่าง พร้อมกับหลักสิบบนนะ แต่ว่าเราดูเฉพาะหลักสิบล่างขออนุญาตเลื่อนขึ้น ตำแหน่งหลักร้อยคูณเก้านะคะ เก้าแปดหก เก้าแปดเจ็ดสิบสอง บวกกับหลักสิบล่างคูณแปดนะคะ เจ็ดแปดห้าสิบหก บวกกับหลักหน่วยล่างก็คือเลขสามแล้วบวกหนึ่งคงที่ด้วย เอาเฉพาะหลักหน่วยรวมกัน สองบวกหกได้แปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด บวกหนึ่งเป็นสิบสอง ใส่สอง สองบวกสี่ได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด และเจ็ดบวกสองก็ได้เก้า ดังต่อไปนี้ออก เก้าศูนย์เจ็ด และเก้าเก้า นะคะ อันนี้ก็มาเบิ้ลอีกแล้วนะคะ ก็คือมาควงสองหลัก หลักร้อยนะคะ คูณ เก้าเนาะ เก้าเก้าแปดสิบเอ็ดนะคะ บวกกับตำแหน่งของหลักสิบล่างนะ คูณกับแปดนะคะ เก้าแปดเจ็ดสิบสอง บวกกับตำแหน่งหลักหน่วยล่างคือเลขเก้าบวกหนึ่งคงที่ด้วยอย่าลืม หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบสาม ใส่สาม สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด และแปดบวกสองได้สิบ ใส่ศูนย์ดังนี้ค่ะ ออกอะไรในงวดต่อมา เก้าศูนย์หก และเจ็ดหนึ่ง นะ ใครมาติดตามรับชมดิฉันก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะคะ อันนี้ก็อาจจะมีมาบ้างบางวันแล้วก็หยุดบางวันนะคะ ก็แล้วแต่อารมณ์และความรู้สึก อิโมชัน แล้วก็แล้วแต่ความว่างด้วยนะคะ <laughs> ต้องทำใจนะเพื่อนๆ เก้าเก้าแปดสิบเอ็ด นะคูณไว้นะคะ หลักร้อยคูณเก้า เก้าเก้าแปดสิบเอ็ด นะคะ บวกกับตำแหน่งของหลักสิบล่างคูณแปดเนาะ แปด เดี๋ยวนะ แปด เจ็ด ห้าสิบหก บวกตำแหน่งหลักหน่วยล่างเลขหนึ่งบวกหนึ่งคงที่ด้วยอย่าลืม หนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสองได้หกดังนี้ค่ะ ถัดมาออกอะไร ออกศูนย์ หนึ่ง เก้า และหก ห้า อันนี้ก็เลขหกมาตำแหน่งของหลักสิบล่างนะ วัน วันเวลามันก็ไวเนาะ แป๊บแป๊บครึ่งเดือน แป๊บแป๊บหมดเดือนนะ เดือนนี้เดือนกันยายนแล้วนะคะคุณผู้ชม กันยา สิงหากันยา ตุลาพฤศจิกาธันวา เอ้า อีกสามเดือนกว่าๆก็จะสิ้นปีอีกแล้วนะคะ โอ้ นะคะ สิ้นเดือนยังเหมือนสิ้นใจ สิ้นปีจะไม่ขาดใจเหรอคะ <laughs> ต่อไปหลักร้อยคูณเก้า ศูนย์คูณเก้าได้ศูนย์ คุณอย่าถือสาในคำพูดของดิฉันนะ ก็พูดไปพอให้เพื่อนๆได้มีอารมณ์ขบขัน อ่า แปดหกสี่สิบแปดนะคะ บวกกับหลักสิบล่างคูณแปด บวกกับหลักหน่วยล่างเลขห้า แล้วก็บวกหนึ่งคงที่ ดังนั้น แปดบวกห้าได้สิบสาม บวกหนึ่งเป็นสิบสี่ ใส่สี่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด ดังนี้ออกอะไร เก้าศูนย์สามและเก้าเก้า เก้าศูนย์สามและเก้าเก้า อันนี้ก็เก้ามาหลักสิบบนและหลักสิบล่างเป็นต้น หลักร้อยคูณเก้า เก้าเก้าแปดสิบเอ็ด พักไว้ บวกตำแหน่งหลักสิบล่างคูณแปด เก้าแปดเจ็ดสิบสอง บวกตำแหน่งหลักหน่วยล่างเลขเก้าบวกหนึ่งคงที่ด้วย หนึ่งบวกสองบวกเก้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสาม ใส่สาม สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด และแปดบวกสองได้สิบใส่ศูนย์นะคะ ออก สองเจ็ดสอง สองเจ็ดสอง และศูนย์เก้า ในงวดถัดมา หลักสิบล่างใหม่ระยะยาวนะสูตรนี้ สูตรการคำนวณปักหมุดให้ที่แถบสีเขียวด้านบน กรณีดูก็ดู เราก็เยื้องชำเลืองตาไปดูด้านบนแล้วก็คูณไปพร้อมกันนะคะ หลักร้อยคูณเก้า สอง เก้าสิบแปด พักไว้บวกหลักสิบล่างคูณแปด ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ บวกหลักหน่วยล่างเลขเก้าบวกหนึ่งคงที่ แปดบวกเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบแปด ใส่แปด แปดบวกสี่เป็นสิบสอง ใส่สอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสองก็เป็นห้าดังนี้ ออกแปดเจ็ดสองและสามศูนย์นะคะ เลขสามก็มาตำแหน่งของหลักสิบล่างนะ กรณีที่ดิฉันมาคิดคำนวณให้คุณดังนี้เนี่ยก็เพราะว่า ดิฉัน ดิฉัน อ่า พูดถึงอายุมันก็ไม่ ไม่ถือว่าเยอะ ก็ถือว่าเป็นวัยกลางๆคนนะ ถ้าตามหลักของนุ่งของอะไรต่างๆ แต่ถ้าตามหลักของอะไรต่างๆอีก ก็ ก็ถือว่าเยอะ เพราะว่า เพราะว่า ก็มีลูกเป็นสาวจะได้จะ คือถ้าเป็นบางคนก็มีครอบครัวแล้วนะเนาะ อืม แต่ของเรายังเรียนหนังสืออยู่อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ อันนี้คือกล่าวให้ฟัง แล้วเราก็ไม่ได้มี มีบุตรตอนอายุ น้อย เราก็มีบุตรตอนนู่นยี่สิบแก่ๆแล้วนะคะ อืม เพราะยี่สิบกว่าแก่ๆแล้ว ดังนั้นก็ มันก็เลย ก็คิดว่าก็สมมาพาควรอยู่นะคะ อ่ะ แต่ว่าหัวสมองรู้สึกจะไปก่อนนะ <laughs> ตอนนี้ อ่ะ แปดเก้าเจ็ดสิบสอง พักไว้ บวกกับตำแหน่งหลักสิบล่างคูณแปด สามแปดยี่สิบสี่ บวกหลักหน่วยล่างเลขศูนย์ บวกหนึ่งคงที่นะ จริงๆนะ คุณผู้ชมบางครั้งเนี่ย ดิฉันคูณคูณผิดคูณถูก ไม่ได้แกล้งนะ จริงๆด้วย คือดิฉันไม่ไม่คิดว่าหัวสมองดิฉันจะเป็นขนาดนั้นได้นะ เพราะว่า พูดถึงแค่บวกแค่ลบอะเนาะ มันไม่น่าจะผิดได้อะจริงๆ คุณว่าไหม เออ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาใคร เวลาใครอายุน้อยเนี่ย ก็อย่าเผลอเลอในการเรื่องของรักษาสุขภาพหรือรักษา ความจำอะไรของตัวเองด้วย ก็ไปดูทริคดูอะไรเอานะ เป็นสิ่งสำคัญนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งสมัยนี้ก็คือสายตา เพราะว่าเด็กสมัยนี้เกิดมาบนหน้าจอมือถือหน้าจอ iPad บางคนเกิดมา เน้นแต่ว่าเลี้ยงเลี้ยงง่ายไง เออไม่ร้องก็เปิด iPad ให้ดูทั้งวัน แต่ไม่คิดว่าเขาจะติดแล้วก็สายตาจะเสียตั้งแต่เด็กไง เหมือนเหมือน ดิฉันเนี่ย สมัยเด็กๆจะไม่มีปัญหาว่ามองมองไม่เห็นอะไรอย่างนี้ ใส่แว่นเนี่ย ตัดแว่นเนี่ย เพราะว่าสายตาเอียงเฉยๆนะ อ่า แต่ว่า เด็กสมัยนี้เนี่ย อย่างอย่างลูกของดิฉันเนี่ย สายตาสั้นเนี่ย ตัดตั้งแต่ สมัยประถมอ่ะ คุณก็คิดดูก็แล้วกันนะ แต่ขนาดว่าไม่ได้ไม่ได้เล่น iPad อะไรเยอะนะ สมัยก่อนนะ สมัยก่อนก็ จะให้เล่นคอมเป็นเวลา บางทีเราทำงานเราก็จะให้เล่นเกมเล่นอะไรอย่างนี้ด้วยบางครั้งอะ แต่พอโตมาแล้วเขาก็จะมีอิสรภาพเป็นของตัวเองไง แล้วเขาก็อยู่ห้องส่วนตัวของเขา เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะติดหน้าจอทั้งวันอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม เพราะฉะนั้นก็ ใครใครใครมีบุตรสมัยใหม่แล้วสามารถ ให้แบบว่า อย่าเพิ่งให้เข้าใกล้ มือถือหรือ iPad iPhone หรือว่ามีเดีย ในตอน เล็กๆอ่ะ คือใช้สื่อเมื่อยามจำเป็นเท่านั้นอ่ะ เป็นสิ่งที่ดีนะดิฉันว่าเจ็ดบวกอ่าสองบวกสี่เป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองและสองบวกสองได้สี่ดังนี้นะ ออกหกศูนย์ห้าและก็หนึ่งหกนะ เลขหนึ่งก็มาหลักสิบล่าง ต่อไปค่ะตำแหน่งหลักร้อยคูณเก้า หนึ่งคูณเก้าได้เก้าบวกหลักสิบล่างเนาะอ่ะขออภัยหกเก้านะคะไม่ใช่หนึ่งคูณเก้าหลักร้อยคือเลขหกนะ เก้าหกห้าสิบสี่บวกกับหนึ่งคูณแปดได้แปดบวกกับหลักหน่วยล่างเลขหกบวกหนึ่งคงที่สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกหกก็เป็นสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งก็เป็นสิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสองได้หกดังนี้นะคะก็ออกห้าสามศูนย์และหกสองในงวดถัดมา ดังนั้นก็คือเลขหกมาในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะ พิจารณากันต่อนะคะสำหรับสูตรนี้นะก็มาถึงงวดระดับที่สิบสามแล้วหลักร้อยคูณเก้านะคะห้าเก้าสี่สิบห้าบวกกับหลักสิบล่างคูณแปด แปดหกสี่สิบแปดบวกหลักหน่วยล่างเลขสองบวกหนึ่งคงที่ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามบวกสองก็เป็นสิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหกใส่หก หกบวกสี่ได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งและหนึ่งบวกสองได้สามดังนี้ออกสี่ห้าสามแล้วก็หนึ่งหนึ่งงวดนี้มาเบิ้ลนะคะท่านผู้ชม ตำแหน่งหลักร้อยคูณเก้าเหมือนเดิมค่ะเราก็พิจารณาเพื่อทดสอบสูตรกันก่อนนะคะอย่างไรก็ตามในการนำไปใช้หรืออย่างไรก็กรุณามีวิจารณญาณในการรับชมที่ดีด้วยนะคะ ตำแหน่งของหลักร้อยเนาะอ่ะคูณเก้านะคะหนึ่งคูณเก้าได้เก้าพักไว้นะคะบวกกับหลักสิบล่างคูณแปด หนึ่งอ่ะขออภัยสี่เก้านะคะ สี่เก้าสามหกบวกกับหลักสิบล่างคูณแปด หนึ่งคูณแปดได้แปดบวกหลักหน่วยล่างบวกหนึ่งคงที่นำเฉพาะหลักหน่วยรวมกันหกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสิบหกใส่หก หกบวกสี่ได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งและหนึ่งบวกสองได้สามดังนี้ออกเจ็ดแปดสองและหกเจ็ดอันนี้ก็เลขหกมาในตำแหน่งของหลักสิบล่างอย่างนี้เป็นต้น พิจารณากันต่อนะคะตำแหน่งหลักร้อยคูณเก้านะคะเก้าเจ็ดนะคะ หกสิบสามนะคะคือดิฉันรีบเพราะว่า ดิฉันจะต้องไปไปทำไอ้ตัวการ์ตูนนะคะหนึ่งคือทำสติ๊กเกอร์ไลน์วันนี้ก็คือ เขาก็จะมี plan ว่าวันหนึ่งจะทำอะไรวันนี้ทำสติ๊กเกอร์ไลน์แล้วก็ทำภาพสต็อกแล้วก็ ทำช่อง YouTube อีกสอง ที่ที่จะไปลง ก็คือ จะมาลงสมการใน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  ใน channel นี้อาจจะสองสามสูตรนะ ได้ถึงไหนได้หกสิบสามใช่ไหมคะบวกกับตำแหน่งหลักสิบล่างคูณแปดนะคะแปด หก สี่สิบแปดแล้วก็บวกหลักหน่วยล่างเลขเจ็ดแล้วก็บวกหนึ่งคงที่ด้วยนะคะสามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งได้สี่และสี่บวกสองก็ได้หกนะคะ ขออภัยอ่าใช่แล้วออกสี่เจ็ดแปดและเก้าหนึ่งเนาะ อ่างวดก่อนนะ รู้สึกว่ากระทบบนล่างเก่าจะมาทั้งบนทั้งล่าง ดิฉันจะยาวเรามาต่อที่งวดล่าสุดนะต้องทำการแก้ไขนิดนึงเพราะว่า ออกสี่เจ็ดแปดนะคะไม่ใช่สี่แปดเจ็ดดังนั้นขอประทานอภัยเป็นอย่างสูง หลักร้อยคูณเก้าเนาะสี่เก้าสามหกบวกกับตำแหน่งหลักสิบล่างคูณแปดนะคะ เมื่อกี้ก็มีคนทักท้วงมาเนาะดังนั้นดิฉันก็ขออนุญาตทำการแก้ไขสองคลิปคือหลักสิบล่างและหลักหน่วยล่างเลยนะคะ สี่เก้าสามหกบวกหลักสิบล่างนะคะก็คือเลขเก้านะคะคูณกับแปดนะ เก้าแปดเจ็ดสิบสองนะคะ บวกกับหลักหน่วยล่างเลขหนึ่งนะคะแล้วก็บวกหนึ่งคงที่ ดังนั้นเนี่ย หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะก็เป็นสิบนะได้ศูนย์ ศูนย์บวกกับสี่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ดดังนี้นะคะ เราทบทวนอีกรอบหนึ่งก็ได้นะเพื่อนๆนะ สี่เก้าสามสิบหกบวกกับหลักสิบล่างคูณแปดนะคะ เก้าแปดเจ็ดสิบสองบวกกับหลักหน่วยล่างก็คือเลขหนึ่งบวกหนึ่งคงที่เพราะฉะนั้นหกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้สิบจะได้ศูนย์เป็นตัวแรกศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ดอ่าหลักร้อยคูณเก้าบวกหลักสิบล่างคูณแปดบวกหลักหน่วยล่าง บวกหนึ่งคงที่เท่ากับ x บวกหนึ่งเออ x บวกสี่บวกหนึ่งบวกสองนะ Capture ขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ